เธอทำพลาดแล้วรู้ไหมอภิกาเธอทำพลาดครั้งใหญ่แล้ว
ขอโทษค่ะพี่
ขอโทษเหรอ15 ปีแล้ว ฉันอุตส่าห์เก็บเรื่องสำคัญเรื่องนี้เป็นความลับมาอย่างยากลำบาก ว่าลูกสาวพี่ฉันหลานสาวที่รักของฉันยังไม่ตาย ฉันเก็บมันเป็นความลับไม่ให้ใครมารู้เรื่องนี้ คิดว่าฉันส่งเขาไปอยู่กับพี่สาวของเลขาที่เดลีทำไมเล่า มันจบแล้ว
พี่คะฉันหลุดปากออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นฉันโมโหมาก แต่ว่าพี่คะฉันไม่ได้บอกไปตรงๆนะว่าเทวียังไม่ตายเนี่ย แค่บอกว่า ตอนเท้ากัง
อ๋อฮิรากับลูกคงโง่มากเลยสิเขาไม่ได้เรียนหนังสือก็จริงแต่เขาฉลาดมากมีเล่ห์เหลี่ยม เธอคิดงั้นเหรอว่าที่เธอพยายามโยงไปเรื่องของเทวกีกับกังสา พวกนั้นจะไม่เข้าใจ พวกนั้นโง่มากหรือไง พวกนั้นไม่อยู่เฉยแน่อภิกาพวกนั้นยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อสืบหาความจริงของเรื่องนี้ เธอทำพลาดแล้ว พลาดมหันต์ เธอไปตกหลุมพรางของคุณนายราชวัฒน์ส่วนคนเดือดร้อนก็คือเรา แล้วทีนี้ จะ ช่วยเทวีได้ยังไง ฉันก็นึกไม่ออกแล้วพวกนั้นไม่ยอมแน่ เดี๋ยวฉันจะโทรไปหา
แม่คะคนพวกนั้นคิดจะทำร้ายพี่เทวีเหรอคะ
พี่เทวีไม่เป็นไรหรอกจ้ะเขาไปทำการบ้านข้างในเถอะ
นี่เทวีอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อโอเค
พี่คะ
ฮะ
ทำอะไรสักอย่างสิคะ ได้โปรดเถอะ
พี่คะ โทรติดไหม
ไม่ติดลองหลายรอบแล้ว โทรไปที่วิทยาลัยก็ไม่เจอตัวโทรไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เริ่มเป็นห่วงแล้ว
พี่คะถ้าอยู่นี่ติดต่อไม่ได้ก็ไปหาที่เดลีสิ
ถ้าฉันหายตัวไปตอนพิธีอารตีคืนนี้พวกนั้นก็จะยิ่งสงสัย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แต่ว่า เราจะไปต้องคุยกับเทวีเรื่องนี้นะ
คือฉัน
ทำอะไรสักอย่าง
เอาแบบนี้นะพรุ่งนี้เช้าฉันจะไปที่เดลี
ก็ได้
ฮัลโหล
15 ปี ตั้ง15 ปีเชียวนะที่พวกเขาปิดบังเรื่องของเทวีว่าเทวียังไม่ตาย
พวกเราเป็นเพื่อนบ้าน แต่ก็ยังไม่รู้ข่าวเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำว่าเทวียังไม่ตายนะ
จริงด้วย
ขอโทษนะคะ พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย คือ ที่จริงแล้ว ถ้าเทวียังไม่ตายจริงๆพวกเราก็คงไม่ปิดบังพวกคุณหรอกจริงไหม
โกหก
โกหกชัดๆ แค่มองสายตาพวกแกก็รู้แล้วว่า เทวี ยังไม่ตาย การแต่งงานเข้ามาในตระกูลฉัน มันคือคำสาปอย่างนั้นใช่ไหม ฟังให้ดี ถ้าการแต่งงานเข้ามาในตระกูลฉันคือคำสาป ลูกสาวของตระกูลพวกแกก็ต้องเจอกับคำสาปนั้นด้วยเหมือนกัน นางจะต้องมาเป็นสะใภ้ของฉัน แต่ว่า เมื่อเข้ามาในบ้านฉัน นางจะต้องมาเป็นทาสคอยรองมือรองเท้าฉัน นางจะได้เข้าพิธีแต่งงาน แต่จะไม่มีวันได้อยู่กับสามี ฉันจะเป็นคน จับหล่อนแต่งงานกับอธิราชลูกชายฉันเอง
เทวีเจ้าหานเธอจะอยู่ไหน ฉันก็จะตามหาเธอให้เจอ
ขอโทษนะคะ
ว่าไงครับ
มีรถไปสุจานครไหมคะ
มีรถออกไปเมื่อ5 นาทีก่อนเนี่ย
ขอโทษนะคะ ช่วยไปส่งฉันข้างหน้าได้ไหมอะนะคะ รถบัสคันนั้นนี่เองอะช่วยเร็วอีกหน่อยได้หรือเปล่าคะ
เป็นอะไรไปแล้วคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกค่ะ คือว่าฉันเกิดที่นี่ แต่ว่าเพิ่งได้กลับมาในรอบ15 ปีนะคะ ทุกคนคงดีใจที่ได้เจอเรา ทั้งคุณอาทั้งสองคน คุณอาภารัตและตอนนี้เราคิดถึงทั้งหมดทั้ง3 คนเลย
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมมีธุระต้องรีบไปที่เดลีคุณช่วยขับให้เร็วกว่านี้หน่อยได้หรือเปล่าทำไมถึงช้าแบบนี้
คุณครับนี่มันรถยนต์นะไม่ใช่เครื่องบิน ท่าทางคุณจะรีบมากจริงๆอ่ะขอให้ไม่มีอะไรนะ
เรื่องนี้คุณไม่เกี่ยวขับต่อไปก็พอแล้ว